สวัสดีค่ะ ใหม่สูงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะก็ตามตามคำขอของพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ พี่ เอฟ ซี ท่านบอกว่า เปรียบเทียบตัวเลขภาษาขืนให้หน่อยนะคะ วันนี้ก็ใหม่ก็จะมาเปรียบเทียบภาษา ตัวเลขเนาะตัวเลขภาษาไทยขืนให้ท่านผู้ชมนะคะได้ได้ชมไปพร้อมกันในวันนี้นะคะ ค่ะแล้วก็ก่อนที่จะไปเริ่มเขียนนะคะก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะใหม่ก็ฝากกด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะคะโอเคค่ะเราไปดูกันนะคะว่าภาษา อ่าไม่ใช่ภาษาตัวเลขภาษาขืนเนาะจะเป็นลักษณะแบบไหนกันแน่นะคะไปชมกันค่ะ เดี๋ยวใหม่จะเขียน ไปด้วยเลยนะคะว่าวิธีการเขียนเขาเป็นแบบไหนนะคะคือบอกเลยนะว่าใหม่ก็ไม่ค่อยได้เขียนตัวเลขภาษาขืนสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเชียงตุงเขาบอกเลยเขาจะไม่ค่อยได้ใช้เนาะเขาจะใช้ แต่ว่าในตัวธรรมอักษรธรรมอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดใช้ในชีวิตประจำวันนะคะบอกเลยว่าเขาไม่ได้ใช้กันนะคะส่วนมากเขาใช้ตัวเลขสากลกับตัวเลขภาษาพม่านั่นนั่นเองนะคะแล้วก็ตามซอยตามอะไรก็เขาจะไม่ได้เขียนตัวเลขตัวเลขธรรมหรือว่าตัวเลขภาษาขืนนั่นเองนะคะเขาจะเขียนตัวเลขเมียนมาพม่านั่นเองนะคะเราไปดูกันนะคะว่าทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งอ่า ไทย ตัวเลขไทยธรรมไทยขืนนะคะแล้วก็ตัวเลขสากลแล้วก็ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวเลข พม่านั่นเองนะคะก็ไปชมกันนะคะเดี๋ยวจะเขียนให้ดูเนาะ อืมนะคะ ก็ ทั้งหมดที่เขียนมาก็คือมีตามนี้นะคะ เราไปดูกันนะคะว่าตัวเลขภาษาขืนนะคะเนาะ อันนี้อ่านว่าโตเลขเนาะโตเลขก็คือโตเลขนั่นเองนะคะคือการ การผสมหรือว่าการสะกดเนี่ยก็คือเอ่อจะเหมือนกันเป๊ะมากเลยนะคะก็คือตอเต่าอ่าต้าเต่านะต้าเต่าก็เปรียบเทียบเป็นตอเต่านะคะตอเต่านั่นเองเนาะต้าเต่าตอเต่าเนาะไม่โกใส่ต้าวาโตนะคะตอโอโตแบบนี้เนาะก็คือภาษาขืนก็จะเอา สระขึ้นต้นก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็คือวาโวก็เปรียบเทียบเป็นวอแหวนนะคะก็จะมาใส่ข้างล่างแบบนี้นะคะแล้วก็ สระอาเนาะสระอาก็จะใส่ข้างบนนะคะตัวภาษาขืนจะง่อม <laughs> ง่อมลงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะแบบเขียนลงแบบนี้เนาะแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยจะหันขึ้นแบบนี้นะคะไม่หันอากาศแบบนี้นะคะไม่หันอากาศเนาะ ไม่หันอากาศนะคะไม่เก๋นี่ก็เปรียบเทียบเป็นสระเอนะคะสระเอเนาะแล้วก็ล่าเรือนะคะล่าเรือก็เปรียบเอ้ยขออภัยค่ะพูดผิดเนาะก็คือรอรอดิงนะคะรอดิงก็เปรียบเทียบล่าลิงนะล่าลิงเนาะก็คือจะแบบตรงตัวกันเลยนะคะอันนี้ก็ขอไข่นะคะก็เปรียบเทียบเป็นค่าไข่นะคะค่าไข่จะนำมาอยู่ข้างล่างเหมือนกันนะคะก็คืออ่านว่าไมเก็กไซล่าวาเล็กเนาะไมเก็กไซล่าวาเล็กอ่าไมเก็กไซล่าวาลิกโตเล็กอ่ะโตเล็กแบบนี้นะคะ รอเอกอเลขแบบนี้เนาะถ้าออกเสียงสะกดก็รอเอกอเลขหรือว่ารอเอคอเลขนะคะก็ตรงนี้จำไม่ค่อยได้แล้วเวลาเขาผสมต้องออกเสียงคอหรือว่ากอนะคะโอเคค่ะก็ตามนี้นะคะโตเลขโตเลขเนาะก็คือตรงโตกันเลยแบบนี้นะคะโอเคค่ะก็เรามาเริ่ม การออกเสียงตัวเลขกันนะคะออกเสียงว่า อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนาะเก้าสิบอ่าแปดตัวนี้ก็สวยงามนะคะดูแบบสวยๆเนาะแต่ว่าเขียนนี่ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าจะออกเสียงภาษาขืนเป็นแบบนี้นะคะสำเนียงก็จะคล้ายๆไทยมากเลยนะคะ ออกเสียงเป็นภาษาไทยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะก็ออกเสียงแบบนี้เนาะถ้าเป็นตัวเลขสากลก็จะจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะจะอ่านภาษาขืนก็ได้จะอ่านเป็นภาษาไทยแบบนี้ก็ได้นะเพราะเป็นตัวเลขสากลแบบนี้นะคะก็ one two three four five six seven eight nine ten แบบนี้เนาะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะออกเสียงแบบนี้นะคะแล้วก็ออกเสียง ตัวเลขภาษาพม่านะคะก็ตินิดตงเลงาซากุนิชิตโกตเสนะคะก็คืออันนี้ออกเสียงตัวเลขภาษาพม่านั่นเองนะคะตัวเลขนะคะก็จะ เขียนต่างกันนะคะแต่การออกเสียงอ่ะไม่ต่างกันเลยนะคะ เนาะจะแบบต่างกันที่สำเนียงนะคะก็จะต่างก็มีสากลเนาะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะออกเสียงตัวเลขภาษาอังกฤษกับภาษาเมียนมานะคะถามว่าเขาใช้ไหมเขาไม่ได้ใช้ในเชียงตุงนะคะเขาไม่ได้ใช้แบบนี้เนาะเขาจะใช้ในธรรมอย่างที่ใหม่พูดไปนะคะส่วนมากเขาจะใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบ ก็คือตัวเลขสากลกับตัวเลขเมียนมานั่นเองนะคะที่เขาใช้อยู่ในปัจจุบันที่ใน ในประเทศเมียนมาหรือว่าในเชียงตุงนะคะเขาจะใช้ตัวเลขแบบนี้นะคะเวลา ไม่ว่าจะเป็นป้ายทะเบียนรถหรือว่าเวลาการเขียนนะคะเขาจะเขียนตัวเลขพม่านั่นเองนะคะกับตัวเลขสากลแบบนี้นะคะภาษาขืนเนี่ยส่วนมากไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้กันนะคะถามพ่อแม่ว่าเขียนเป็นไหมก็ไม่น่าจะเขียนได้ไม่น่าจะเขียนเป็นนะคะเนาะถ้าเกิดไม่ดูจากในหนังสือเล่มนี้นะคะ ถามใหม่ว่าไม่ดูแล้วก็เขียนไปได้ไหมใหม่ยังไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าใหม่ก็เพิ่งรู้แล้วก็เพิ่งมาเขียนในวันนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมเท่านั้นเองนะคะ โอเคค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะใหม่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่มีพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะก็ส่งที่เขียนมากับที่ลบแบบนี้มาให้นะคะก็ก็เป็นธุระในการส่งมาแล้วก็เป็นธุระในการซื้อที่ประเทศไทยมาที่เชียงตุงเลยนะคะใหม่ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะคือแบบว่าอ่า บอกเลยว่าใหม่ไปตลาดหลายครั้งมากนะคะแล้วก็ร้านเขาก็ยังไม่เปิดนะคะถามว่าเชียงตุงมีไหมมันก็มีนะคะมีขายอยู่แต่ว่าหาร้านไม่เจอเนาะแล้วก็ต้องแบบส่งที่ประเทศไทยมาถึงที่เชียงตุงเลยนะคะคือแบบไกลมากเลยเนาะส่งแบบนี้มาให้นะคะก็ซื้อมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะตรงนี้เนาะซื้อมาเยอะค่ะก็ต้องขอขอบคุณ ที่สนับสนุนน้องใหม่เชียงตุงนะคะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะใหม่ก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมน้องใหม่เชียงตุงนะคะก็ใหม่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะซอซาลีค่ะไปเจอกันใหม่ค่ะ